สวัสดีครับ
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 พวกเราวง
HomeRoom
นะครับ ห้องบ้าน บ้านห้องของพวกเรา
ถูกต้อง
นะครับ ชื่อที่แปลแล้วนะครับ ผมภาคครับ สวัสดีครับ
ผมเอกครับผม สวัสดีครับ
ผมไผ่ฮะ สวัสดีครับ
สาเหตุที่พวกเรามาแนะนำตัวในวันนี้นะครับ ไม่ใช่อื่นใดนะครับ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับวิพากษ์วิจารณ์มาเยอะ
ใน
อ๋อ
มากว่า
ทางที่ดีหรือเปล่า
เนี่ย
ทั้งสองอย่างนะครับ ถือว่าสองอย่างดีกว่า
<laughs> แต่ส่วนใหญ่
ไม่ดี
อ๋อ
นะครับก็เอาเป็นว่าพวกเรานะครับได้ออกมาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง
<laughs>
คือไม่ต้องไปสงสัยกันแล้วว่าตามปาปารัสซี่นู่นนี่อะไรของพวกเราอยู่ตรงไหน
เฮ้ยว่าเราเป็นใครอะไรยังไง
ที่เรามาแนะนำตัวนี่ ไม่ใช่อะไร
ครับ
ครับ
คนด่าจะได้ด่าถูกคน
อ๋อ
ถูกนะฮะเลือกด่าเลยนะครับ มีหัวทองคนหนึ่งนะฮะผมสั้นผมดำ
ครับ นะฮะ
นะครับ ก็เลือกด่าดูแต่ว่าจริงๆพวกเราน่าจะไม่มีข้อติใดๆทั้งสิ้น
เพราะว่า
หลังจากที่ได้เอาปล่อยคลิปลงไปแล้ว
โอ้โห
โอ้นี่คนติเป็นหมื่น
คน
นี่ต้องใหม่คนชมเนี่ยเป็นแสนนะฮะ
โอ้แล้วคนชอบฮะ
ขอโทษ คนด่าแล้วฮะ
คนด่านี่เป็นหมื่นล้านเลย
อ้าว เล่นผิดด้วย
เอา
เอาเป็นว่าเข้ามากดไลค์กันเยอะๆแล้วกันนะครับ Facebook ก็จะมีของผมนะครับ
ครับ
ก็ภาคไลค์นะครับ ก็เข้ามาได้แล้วก็เอกกี้เพลินเอีย
ครับ
นะครับ แล้วก็แบมบูนะครับ
แบมบู นะฮะ
ก็3คนภาคไผ่เอกนะครับ
มารยาทมารยาทล่ะ
อะไรนะฮะ
มารยาท
เมื่อกี้เป็นการส่งสัญญาณว่า
ว่า
เรือทัก
เฮ้ย
รักเธอ โอ้ขนลุกยาบยาบ
ผมรู้ว่าคุณดูแล้วคุณคิดอะไรอยู่ ผมรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่เอาเป็นว่าอย่าลืมติดตาม
ครับคิดอะไรฮะ
อย่าลืมติดตามฝากเลยฝากกันเลยมา
ผลงา นของพวกเราแล้วกันนะครับ
ครับผม
วง HomeRoom นะครับ ก็ตอนนี้ออกไป2ซิงเกิลแล้วนะครับ อย่าเรียกว่าเป็นซิงเกิลดีกว่า ก็เรียกว่าพวกเราได้ทำงานที่พวกเรารักนะครับ รวมไปถึงงานพิธีกรของผมด้วยนะครับ
อืมถูกต้อง
ก็ทาง Bang Channel ช่องของคุณใจรุ่น
โอ้โห
Generation อันนี้เราสามารถพูด
โอ้
ID ของช่องได้นะครับ เพราะว่าผมประจำอยู่รายการ
ครับผม
Bangster นะครับบ่าย3 โมงถึง5 โมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ rerun เสาร์อาทิตย์คือ7วันเนี่ยมีให้คุณได้ดูทุกวันจริงๆ
ผมลาแล้วฮะสวัสดี
จะฝาก
โอ้โหถ้าจะฝากนานขนาดนี้
ขนาดนี้ส่งแฟก ส่งแฟกให้เขาอ่านเลยไหม
ครับใครมีใครฝากอีกไหมฮะ
อ่านน้องไผ่ครับ
ครับยังไงก็ดูผมด้วยแล้วกันนะฮะ ช่อง Media Channel นะครับ เป็นพิธีกรอยู่นะครับ จันทร์ พุธศุกร์นะครับ เวลา2 ทุ่ม
อ่า งั้นฝากดูผม
ที่ไหนฮะ
ช่างมันไม่
สวัสดีครับลาแล้วครับ
โอ้โห ลา
ลาแล้วครับลาครับ